สวัสดีครับพี่น้องปอปลายทุกทุกคนครับ คลิปนี้พาพี่พาน้องมา ลุย หาแมงพี่น้องเลย เนี่ยมื้อนี้ว่าจะมันยำแมงซ้อนนี่ ห้องแตกเงาๆอยู่พี่น้องเลย นี่ หาอยู่หากินคือเรานะครับ แมงซ้อนโคตรหลายเลยนะครับ ป้าเขา นี่ ห้องแตกเงาๆอยู่พี่น้อง มีช่วงนี้ นู่น นี่กำลังถางปลา ออกนะครับ นี่กล้วยมันพี่น้อง กล้วยมันเลยนี่ นี่ไม่ได้หนีนะพี่น้องเลย โคตรหลายเลยครับ แล้วจะไดน้ำใส่สูบน้ำใส่นะครับ อ่ะ นี่ได้เครื่องสูบน้ำมา สูบน้ำใส่นะครับ เดี๋ยว รออีกแป๊บนึงเดี๋ยวจะเตรียมเครื่องก่อนนะครับ เตรียมเครื่องก่อน